สวัสดีครับ ผม Chit Ibuprofen กลับมาอีกครั้ง วันนี้วันสบายๆ ชิลๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีขนมปัง มีชา ดื่มชาตอนเช้า วันนี้มีภารกิจนิดหน่อย ก็คือต้องไปบ้านหม่อมแม่ครับ คุณเมียก็เตรียมของไว้ให้แหละ ซื้อกระชงกระเช้าไปให้นะ เออ ก็ตื่นเช้ามาก็ง่ายๆชิวๆก็กินขนมปัง อันนี้ก็คุณเมียซื้อมาให้นะ เป็นขนมปังมันฝรั่งของยามาซากินะ ก็ชอบกินมันคือมันจะนิ่มนุ่มแบบอร่อยอะ ถ้าคนที่กินแบรนด์นี้อยู่แล้วก็โอเคนะ มันก็มีเรื่องตลกนะ แรกๆผมก็ไม่รู้หรอก คือแฟนก็กินนะนะ ก็พาเราไปซื้อใช่ไหม ก็บอกกินขนมปังกันดีกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ พอไปซื้อปุ๊บ เอามันฝรั่ง ฮะ เราก็คิดว่ากวนหรือเปล่าเมีย มีเหลืองมาเนี่ย ไปกวนเขา เอ้า จะกินขนมปังแล้วสั่งมันฝรั่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือความเดือของเรานะ ก็ไม่รู้ อ๋อ มันเป็นชื่อนี้ ผมรู้ตอนหลัง โอ้ เดือเดือไปเลยเรา อ่ะลองชิมดีกว่า ไม่ไหวแล้ว อืม อร่อยนะ คือกินเปล่าๆก็ได้ มัน มันนิ่ม มันมีรสชาติอยู่แล้วอะ หอมเนย หอมอะไร กินคู่กับชากาแฟก็ได้นะ โอเคเลย ถ้าจะเพิ่มรสชาติก็อาจจะใส่พวกชีสดิป พวกอะไรเพิ่มได้ อย่างเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะ อาจจะใส่ชีสดิปลงไปสักหน่อยนึง ออกยากนะ โอเค นิดหน่อยประมาณนี้ อืม เพิ่มรสชาติว่าอะไรแบบ หรือไม่ก็เอาช็อกโกแลตโง่ๆที่เรามีอยู่แล้ว ใส่ลงไปอีก อีกรสชาติหนึ่งนะ เต็มปากแล้ว อร่อย อืม กินเข้าไป อืม อร่อย โอ้ยที่จริงว่าจะ ก่อนปีใหม่ก็เข้าไปหา แม่ตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็หลังปีใหม่ก็ว่าจะซื้อของไปให้ก็ซื้อกระเช้าไปให้ก็ ติดภารกิจนู่นนี่นั่นก็รอวันหยุดเราด้วยไง ก็เนาะ เรื่องร้ายๆก็ ให้ผ่านไปกับปีเก่านะ <laughs> เรื่องดีๆก็ต้องเข้ามาแหละ อย่างว่า กินขนมปังดีกว่า เรียงเลย เรียงช็อกโกแลตเข้าไป อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม สุดยอดเลย เออจริงๆ โตมาเท่านี้ก็เพิ่ง รู้จักตัวเองนะ เหมือนว่าจริงๆแล้ว ความสุขเรามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะไม่รู้คนอื่นยังไงนะแต่ก่อนเคยไป ออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไปทั่วนะ แต่มารู้ตัวเองว่าเอ้ยความสุขจริงๆเราแค่นี้เองอะแค่แบบ ยังไงเนี่ยได้ตื่นมาโดยที่ คือไม่มีอะไรมากำหนดอะไม่มี เวลาว่าเราต้องตื่นเท่านี้ กินอาหารเวลานี้ ออกไปเวลานี้ ต้องถึงที่หมายเวลานี้ คือความสุขผมแค่ตื่นมา นั่งในมุมของเรา อาจจะกินกาแฟกินชาอะไร คือไม่มีเวลากำมากำหนดเราอะแล้วก็ อยากออกไปเวลาไหนเราก็ออก ถึงตอนไหนกลับตอนไหน คือไม่ต้องมีอะไรมากำหนดเราแค่นี้ความสุขผมจริงๆนะ เออ กลายเป็น เออ อาจคนอื่นไม่รู้นะ บางคนอื่นอาจจะแบบต้อง นู่นนี่นั่นอะไร แต่มาเข้าใจตัวเองอะ เออ มัน มันแค่นี้จริงๆหรอ ผมเคยลองทำอย่างอื่นแล้วนะ มันก็โอเค มันก็ มันก็แฮปปี้อ่ะ ก็ดีแหละ แต่ แต่อันนี้ดีกว่า <laughs> นึกออกไหม นะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะบอกว่า ถึงรถพี่จะเปลี่ยนหลายสี แต่แล็กเบบียังเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไอบูโพรเฟน